ความรู้อยู่รอบตัวเรา และเราจะมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่ สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Nice Talk Community Podcast by NTC สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nice Talk Community ครับ Podcast by NTC ใน episode นี้ก็ episode ที่ 20 แล้วนะครับพี่
เลขกลมๆกันเลย
กำลังดีเลย ซึ่งวันนี้ที่เราจะมาพูดกันนะครับ มีเนื้อหาที่เรียกได้ว่าเข้มข้นแล้วก็เป็นที่น่าสนใจมากๆ แต่ก่อนอื่นครับพี่ยี่เราอยากจะมาแจกของรางวัลก่อน
อืม
ผู้โชคดีประจำเดือนมีนาคมนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งผู้ที่โชคดีนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage Network Training Center ครับ แล้วก็เข้าไปบอกชื่อที่อยู่นะครับ เพื่อทำการจัดส่งของรางวัลไปได้เลยนะครับ
ผู้โชคดีนี่เขาต้องแจ้งก่อนเนอะว่า เขามาจากรายการของเรา
ถูกต้องครับ ก็ต้องบอกว่าโอเค เป็นผู้โชคดีจากรายการ Nice Talk Community
ครับ
ประจำเดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็พี่ยี่ครับที่สำคัญคือรางวัลใหญ่ปลายปีครับ เราก็ยังคงมีอยู่เหมือนกัน ก็ถ้าใครนะครับอยากร่วมสนุกก็สามารถกด Subscribe ครับพี่
แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราสักนิดนึงนะฮะ
ถูกต้อง ใช่ครับ เพื่อที่จะได้มาร่วมสนุกกับเรานะครับสำหรับรางวัลปลายปีนี้ ซึ่งเป็นรางวัลใหญ่มากๆ ก็ต้องรอดูนะครับ ว่าจะเป็นรางวัลอะไร ทีนี้ครับพี่ยี่กลับมาที่เรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้หน่อยครับพี่ยี่
วันนี้นะครับผมเราก็อยากจะมาคุยกันถึงเรื่องข่าวข่าวหนึ่งที่เรียกได้ว่าช็อกวงการ
ครับ
Security ของบ้านเรามากเลยนะครับ
อืม
ข่าวนั้นก็คือข่าวที่มีข้อมูลคนไทยเนี่ย เป็นข้อมูลส่วนตัวนะ อย่างเช่นชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์
ครับ
วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็เลขบัตรประชาชนเนี่ย
อืม
เรียกได้ว่าเป็น sensitive data กันเลยเนาะ
อืมอืม
หลุดออกมานะครับมาวางขายอยู่ใน
ครับ
Breach Forum นะครับ ซึ่ง Breach Forum เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่เขาใช้ซื้อขายข้อมูลผิดกฎหมายกันอยู่แล้ว
อ๋อครับผม
นะ ก็หลุดออกมาขายแล้วก็มีคนไปแคปภาพออกมาเนี่ยออกมาว่าเอ้ยมีข้อมูลคนไทยถึง 55 ล้าน record เนี่ยหลุดออกไปขายอย่างนี้นะ
ครับ
แต่ว่าข่าวเนี้ยมันก็จบไปแล้วเนาะเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องมุมมองความปลอดภัยดีกว่าว่า เราจะมีวิธียังไงในการป้องกันบ้างนะครับ
อืม
ว่าเราจะทำยังไงบ้าง ใครควรจะรับผิดชอบกับเรื่องนี้นะฮะน้องพีเคยได้ยินข่าวนี้บ้างไหมเอ่ย
อืม พี่เคยได้ยินข่าวนี้มาบ้างนิดๆหน่อยๆคือเท่าที่ตอนที่มันดังขึ้นมาเนี่ยมันคือมี SMS ส่งไปยังผู้ประกาศข่าวแบบเบอร์ต้นๆรายใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยว่าแบบเฮ้ยเรามีข้อมูลอยู่จริงๆนะอะไรวันนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่แล้วโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่ากันตั้งแต่ต้นเลยเนาะ
ได้เลยได้เลยมา
โอเค ก็เริ่มกันที่เมื่อประมาณกลางๆเดือน มีนานะประมาณวันที่
อืม
14-15 เนี่ย
ครับ
ก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้แคปรูปใน Breach Forum เนี่ยออกมาแปะใน
ครับ
Facebook เขาว่าเอ้ยมีข้อมูลของคนไทย 55 ล้านคนเนี่ยหลุดขายอยู่ใน Breach Forum นะครับ
อือหือ
โดยในรูปเนี่ยก็ผู้ขายนะครับข้อมูลเนี้ยใช้ชื่อว่า 9near นะครับแล้วก็จะมีโลโก้อวตารของเขาที่เขียนว่าก้าวใกล้
ครับ ก้าวใกล้ก็คือก้าวก็คือนายเนียก้าวใกล้อย่างนี้เลยอ่ะฮะ
ใช่ ใช่ ผมก็ไม่รู้จุดประสงค์ในการตั้งชื่อของเขาเหมือนกันเนาะโอเค
<laughs> ครับ
เขาได้โพสต์ขายอยู่บนเว็บ Breach Forum นะครับ
อือหือ
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ซื้อขายข้อมูลผิดกฎหมายเนี่ยอยู่แล้วข้อมูลที่ถูกแฮ็กมาเนาะ
อ๋อ ครับ
ทีนี้หลังจากที่ผู้ใช้ Facebook รายนี้ได้โพสต์มาเนี่ยก็มีสำนักข่าวบางสำนักข่าวเนี่ยยกโพสต์ของเขาไปทำข่าว
อือหือ
นะครับว่า มีข้อมูลคนไทยหลุดนะ แต่เรายังไม่ต้องตกใจไป
อืม
มันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้
ครับ
นะครับพอมีคนทำข่าวไปสักพักหนึ่งเนี่ยในเนี้ยเขาก็เลยออกมาแบบออกมาเองเลยสร้างเว็บไซต์ขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์อยู่ในเว็บไซต์แบบว่าเอ้ยเรามีข้อมูลจริงๆนะให้รัฐบาลเนี่ยติดต่อมาภายในวันที่5
อืมอืม อืม
เมษายนถ้าเกิดว่า ไม่ติดต่อมาเนี่ยเขาจะทำการปล่อยข้อมูลเนี่ยให้ดาวน์โหลดฟรี
อ่าครับผม
ซึ่งมันค่อนข้างน่ากลัวเนาะหลังจากที่เขาออกมาประกาศเนี่ยก็ยังไม่มีใครเชื่อเขาอยู่ดีนะครับเขาก็เลยได้ทำการส่ง
ครับ
SMS นะครับไปหาผู้สื่อข่าว ดังๆเลยหลายท่านนะครับอย่างเช่น
อือหือ
ยกตัวอย่างเช่นคุณสรยุทธ์นะครับแล้วก็
ครับ
คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ย
อ๋อ
ก็โดน SMS ที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองเลยนะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดครบทุกอย่างเลย
อืม ก็คือส่งไปให้ดูเลยว่ามีข้อมูลจริงๆนะ
ใช่
อ่า
พอคุณสรยุทธ์กับคุณหนุ่มกรรชัยโดนเนี่ยก็ เรื่องใหญ่
มาอ่าครับ
<laughs> ใช่เรื่องใหญ่ขึ้นมานะครับผมซึ่งเขาก็ยังสงสัยกันนะครับว่าข้อมูลจำนวนมากขนาดนี้เนี่ยไม่น่าใช่ การแฮ็กจากบริษัทเอกชนแน่ๆเลย
อ๋อต้องใหญ่กว่านั้น
ใช่ ต้องใหญ่กว่านั้นนะครับเพราะว่า
อ่า
บริษัทเอกชนเนี่ยต่อให้เป็น ผู้ให้บริการโทรศัพท์เนี่ย
อือหือ
ก็ไม่มีทางมีข้อมูลของประชาชนมากถึง
อื
55 ล้านคนแน่ๆ
มอือหืออือหือ
นะครับเขาก็เลยเดากันว่าหลุดออกมาจากหน่วยงานในรัฐบาลนะครับอาจจะเป็นกระทรวงมหาดไทยหรือว่าเป็นกระทรวงสาธารณสุขก็ได้นั่นแหละครับก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่เลย
ครับ อ่า อืมอืมโอเคพี่ผมขอพี่ขอเบรกตรงนี้ก่อนนิดนึงคือต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเพราะว่าข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลที่
ครับ
นอกจากจะเป็นข้อมูลส่วนตัวแล้วเนี่ยยังเป็นข้อมูลจำนวนมากสำหรับ55ล้านคนเนี่ยมันเยอะมากๆมันคือ
ใช่แล้วเยอะมากเลยนะครับ
90% ของประชากรเลยใช่ไหมครับพี่แต่ทีนี้ครับพี่อยากจะถามนิดนึงว่า สรุปแล้วข้อมูลตรงนี้ยังไม่ได้ถูกนำไปขายหรือว่ายังไม่ได้ถูกออกมาอะไรอย่างงี้ไม่มีใช่ไหม
โอเคงั้นเดี๋ยวเล่าต่อเลยแล้วกันเนาะ
ได้เลย
โอเคก็หลังจากที่เขาประกาศว่าจะทำการปล่อยเนาะในวันที่ 5 เมษายนเนี่ยกระทรวงดิจิทัล
อ่าฮะ ครับ
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับหรือว่ากระทรวง DE เนี่ยก็ได้ทำการตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับว่าเอ้ยมันมีข่าวว่ามีข้อมูลหลุดนะแต่ว่าเขามีมาตรการรับมือแล้วแต่ไม่บอกว่าอะไร
อือฮึ อ่า <laughs> เป็นความลับอยู่หรือเปล่า
นะ ใช่เขากลัวว่าเดี๋ยวแฮกเกอร์จะไหวตัวทัน
เออ อ๋อ
แต่ว่าแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยมันมีบทลงโทษนะ
อ่า
จำคุก1 ปีหรือว่าปรับไม่เกิน3 ล้านบาท
อ่าครับผม
หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วเขาก็ขอร้องแฮกเกอร์นะครับว่า
ขอร้อง
กรุณาหยุดการกระทำของคุณซะ
อ๋อ คือเป็นมิตรไมตรีเลยมาแบบประนีประนอม
นะครับ ใช่ ใช่ก็ หลังจากที่กระทรวง DE ได้มาแถลงปุ๊บเนี่ยก็มียูทูบเบอร์ คนดังของเรานะครับ
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DE และเวทมนต์นะฮะ
อ๋อพ่วงเวทมนต์ด้วยโอเค
ใช่ ก็ได้ทำการทำคลิปขึ้นมานะครับพูดถึงเรื่องนี้
ครับ
นะครับก็เลยทำให้เป็นข่าวดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนที่กระทรวง DE ออกมาแถลงข่าวเนี่ยข่าวค่อนข้างเงียบอยู่
อืม
นะแต่ว่าเขาก็พอ 9arm หยิบขึ้นมาพูดเนี่ยก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย 9near ก็ไม่ได้ปล่อยข้อมูลนี้ออกไปนะครับแล้วก็รัฐบาลก็ไม่ได้ติดต่อเขาไปเหมือนกัน
อ๋อ อ้าว
ใช่แต่ว่า เขามาประกาศอยู่ในเว็บไซต์ของเขาว่า
ครับ
เขาจะหยุด operation เขาจะหยุดการกระทำนี้ไว้ก่อน
อือหือ
เนื่องจากว่า ผู้สนับสนุนของเขาเนี่ย มีวิสัยทัศน์เนี่ยไม่ตรงกัน
อ่า
ก็คือเขาอยากจะทำตามอุดมการณ์ของเขาแต่ว่า ผู้สนับสนุนอยากทำ เป็นแบบเหมือนหาประโยชน์ใส่ตัวเป็นแบบเป็นประโยชน์ส่วนตัว
อือหือ
นะครับทำให้เขาก็เลยหยุด operation นี้ทุกอย่างเลยหยุดไว้ก่อนนะครับก็คือ
อือหือ
ข้อมูลก็เลยไม่ได้ถูกปล่อยออกมาในวันที่ 5นะครับ
ครับ โอเคครับพี่งั้นคือตอนนี้เรามั่นใจได้แล้วว่า 9near ไม่ได้ปล่อยข้อมูลของใครออกไปเลยแม้แต่หนึ่ง account
ใช่
อ่ะแต่เราก็ได้รู้ว่ารัฐบาลเนี่ย ได้ทำการอะไรสักอย่างหนึ่งมาแล้ว ถึงแม้จะช้าไปสักนิดนึงก็คือรอจนกว่ามีนักข่าวเนี่ยได้ SMS ไป
ใช่
พี่ขอถามพี่นิดนึงครับคือ ไอเหตุการณ์นะตรงเนี้ยก่อนที่ 9arm เขาจะออกมาพูดเนี่ย DE เขา ออกมาทำอะไรบ้างครับพี่
ก็ อันนี้ตีความจากที่เขามาตั้งโต๊ะแถลงเนาะ
อ่าฮะ
ก็คือเขาอะให้เหตุผลว่าข้อมูลที่หลุดออกไปเนี่ยมันไม่ใช่ข้อมูลที่เซนซิทีฟแต่อย่างใดนะครับ
อืม
<laughs> ก็มีแค่วันเดือนปีเกิดนะครับ
อ๋อ
เลขบัตรประชาชน
อ๋อไม่ปลอดภัย
ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์
เล็กๆเล็กๆน้อย
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เราใช้งานกันอยู่แล้ว
ๆอ๋อ
นะครับไม่ว่าเวลาเราจะไปสมัครเปิดเบอร์เปิดซิมใหม่อะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้อยู่แล้วซึ่ง
อ่า อืม
ใครๆก็มีได้เขาว่างั้น
ทั่วไป
ใช่ทั่วๆไปแต่ว่าเราลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับว่า
อืม ครับ
เวลาที่เราโทรไป call center ของไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือประกันภัยเนี่ย
ครับผม
เขาจะใช้วิธีการยืนยันตัวตนนะครับว่าเป็นของเราเป็นเราจริงๆหรือเปล่านะครับโดยการถามข้อมูลส่วนบุคคลที่มีแต่เราที่รู้นะครับอย่างเช่นวันเดือนปีเกิด
อืม อ่าฮะ อือฮะ ครับ
ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์นะครับหรือว่าชื่อเราบางที่เขาให้สะกดชื่อเลย
อ๋อ อืม
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ มันก็อยู่ในข้อมูลที่หลุดออกไปเนอะ
อืม
ก็เลยถ้าเกิดว่ามันหลุดออกไปจริงๆเนี่ยธนาคาร หรือว่าประกันภัยเนี่ยแน่นอนว่าต้องเปลี่ยนวิธีการยืนยันตัวตนแน่ๆเพราะว่า
อืม อ
ทุกืคนก็มีข้อมูลพวกนี้อยู่แล้ว
ม อืมอืม
นะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับที่
ครับ
น่ากลัวไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือใครจะโทรหาใครก็ได้
อือฮึ อ๋อ
แค่รู้ชื่อก็พอ
อันนี้น่ากลัวมากเออ
ใช่เพราะว่า ลองนึกดูนะครับเหล่าคนดังนะครับที่แบบเบอร์โทรศัพท์เขาก็ควรจะเป็นความลับเนาะ
อือฮึ
มีคนแค่เอาน้อยๆเลยแค่100คนเนี่ยโทรไปหาเขาในยามวิกาลเนี่ยเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย100สายเนี่ย
อืม อือฮึ
แค่นั้นก็ไม่ต้องทำมาหากินกันแล้ว นะน่ากลัวมากเลยเพราะว่าเหล่าบุคคลดังเนี่ยเขารู้ชื่อกันอยู่แล้วเนาะ
เออ อืม
แค่รู้ชื่อเราก็ไปแค่ search ข้อมูลขึ้นมาได้เบอร์โทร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 
สมมติพี่เป็นคนดัง
อ่า
พี่ search ชื่อพี่ตึ๊ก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 เที่ยงคืนพี่จะโทรไปสัก100สาย
เออ
ก็คือรบกวนเท่ากับว่าข้อมูลตรงเนี้ย
ใช่
มันอาจจะดูทั่วไป
ใช่
แต่มันก็สร้างความเดือดร้อนมากๆได้
ใช่ครับเพราะว่า
ไม่ใช่แค่ภาคประชาชนแต่ก็รวมถึงภาคธุรกิจที่เป็นแบบอย่างพี่กีพูดธนาคาร
ใช่
บริษัทประกันเขาก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ไปด้วย
วิ ใช่แล้ว
เออ
ซึ่งหลังจากที่ฟังแถลงมาเนี่ย
ครับ
ในความคิดพี่นะมันจะดีมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลเนี่ยหรือว่ากระทรวงดีเนี่ยเขามีมาตรการรับมือนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจริงๆเนี่ย
อืม อืม อืม
เขาจะมีวิธีการยังไงในการควบคุมสถานการณ์ไม่ให้มันเลวร้ายไปมากกว่านี้1 2 3 4นะครับให้เราปฏิบัติตามเป็นข้อๆเลย
อืม อืม
นะเพราะว่าประชาชนทั่วไปเนาะก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความรู้ด้านเทคโนโลยีมากนักนะครับเขาก็อาจจะต้องอาศัย
อืม
ข้อมูลจากรัฐบาลหรือว่าจากผู้ประกาศข่าวนะครับที่ออกมาให้ข้อมูลเนี่ยว่าเขาควรจะทำยังไงดีถ้าเกิดว่าข้อมูลเขาถูกเอาไปใช้แล้วเนี่ย
อืม อืม
ซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ควรจะทำนะครับแต่ตั้งแต่มีข่าวมาจนเรื่องจบไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่มี มาตรการนี้ออกมาให้เราอ่านกันเลย
อืมก็คือ ถ้าสมมติมันหลุดมาจริงๆเนี่ย รัฐก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน
ใช่ก็
อ๋อ
มันก็เป็นแบบ เรื่องที่แย่มาก
อืมอืม
นะครับ นะฮะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผม
โอเค
รัฐบาลเนี่ยก็ได้มีความพยายามในการจับกุมตัว
โอ้ ว้าว
<laughs> ได้มีความพยายามในการจับกุมตัวแฮกเกอร์คนนี้นะครับผม
<laughs> ครับผม อ่า
ในหลาย ๆ ช่องทางเลยนะครับ จนกระทั่ง
อ่า
วันประมาณวันที่ 11 นะ
ก่อนสงกรานต์นี้เลย
เมษาที่ผ่านมาใช่
อ่า
ทางแฮกเกอร์เนี่ยหรือว่า 9near เนี่ย
ครับ
ได้ทำการเข้ามอบตัว กับตำรวจเองนะครับผมแล้วก็ให้การว่า
อ๋อ
เขาเนี่ยไม่ได้ เป็นคนแฮกข้อมูลเองเป็นการซื้อข้อมูลมาจากเป็นการซื้อข้อมูลต่อมาอีกทีหนึ่งแล้วก็
อือหือ
พยายามทำให้รัฐบาลรับรู้เฉยๆ เพื่อจะป้องกันว่าไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
อืม
เหมือนเป็นฮีโร่นะเขาหวังดี
อ๋อสร้างเอาไว้เนี่ย
<laughs> ใช
อัน่นี้อ๋องั้นพี่ขอถามนิดนึงพี่อันนี้ก็อาจจะส่วนตัวนิดนึงแต่ว่าพี่ยี่คิดว่า 9near คนนี้ครับพี่เขาเป็นผู้กระทำผิดจริงๆหรือเปล่า
โอเค อันนี้พีก็ต้องขึ้นตัวใหญ่ๆนะหน้าจอ
<laughs>
<laughs> ว่าความเห็นส่วนตัว โอเค
ได้
<laughs> ก็จากความคิดเห็นของพี่นะครับ
ครับ
พี่คิดว่าตัว 9near เนี่ยเป็นแฮกเกอร์จริงนะครับแต่ว่าเท่าที่ฟังข้อมูลที่เขาออกมาให้การกับตำรวจเนี่ย
อ่า
ก็ อาจจะเป็นคำให้การที่ไม่จริงสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นบทที่ถูกเตรียมกันขึ้นมา
อืม
เพื่อทำให้รัฐบาลเนี่ยเสียหายน้อยลง
อ๋อ
นั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำการซื้อข้อมูลมาเนาะ การที่ มันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับระหว่างที่ถ้าเขาแฮกเองเนี่ยแสดงว่ารัฐบาลไม่มีความปลอดภัยพอที่จะป้องกันข้อมูลแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาทำการซื้อข้อมูลต่อมาอีกทีนึงเนี่ย
อืมอืม อ่า อ่าฮะ ครับ
มันก็มีทางเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนในที่เอาข้อมูลออกมาขาย
อ๋อ ก็คือแปลว่าถ้ากรณีที่สองก็คือ เว็บของรัฐบาลหรือว่าข้อมูลตรงเนี้ยมันยังแบบว่าแข็งแรงอยู่มีความปลอดภัยอยู่อ่า
แข็งแรงอยู่ ใช่ ใช่ แค่คนในเอาออกมาขายเขาป้องกันไม่ได้
อ๋อ
ซึ่ง หลังจากที่ ในเนียให้การไปเนี่ย
ครับ
ก็เป็นที่ถกเถียงกันในวงการไอทีเนี่ยเป็นวงกว้างเลยนะครับว่า
อือหือ ครับผม
สรุปแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าในคำแถลงในคำให้การของ 9near เนี่ยเขายังบอกอีกว่า
อืม
เขาเนี่ยมีข้อมูลแค่ 8 ล้าน record ซื้อมาในราคา 8,000 บาท
8,000 บาท
ใช่
ก็คือ account หนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่เลขบัตรประชาชนเนี่ยไม่ถึง1 บาท
ใช่
โอเคแล้วไงต่อพี่
<laughs> แต่ว่ามันก็มีข้อสงสัยหรือข้อสังเกตหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เขาเอ๊ะกันนะครับระหว่าง
เออ
ข้อมูลที่ได้รับมาตอนแรกกับข้อมูลที่เขาแถลงออกมาในคำให้การเนี่ย
อือหือ ครับ
มันก็มีความย้อนแย้งกันในระดับหนึ่งนะครับ
อืมครับผม
ก็นั่นแหละฮะจากความคิดเห็นของพี่นะครับ ก็คิดว่าแฮกเกอร์เป็นตัวจริง
อ่า
แต่ว่าข้อมูลที่ให้ออกมาอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่จริง
อ๋
ครับ
โอเคครับพี่ก็คือตอนนี้เรารู้แล้วว่า 9near เนี่ย ได้ถูกจับไปแล้ว ข้อมูลไม่ถูกหลุดออกไปไม่มีของใครเลยทุกอย่างปลอดภัยดีอยู่ ทีนี้ครับพี่แล้วแบบเนี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราเอาผิดกับใครได้บ้าง
ก็แน่นอนครับว่าเรามีกฎหมายที่เรียกว่า PDPA เนาะ
อ่าฮะ
กฎหมายนี้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะครับแน่นอนครับว่าคนแฮกเนี่ยมีความผิดอยู่แล้ว แต่ว่าหน่วยงานที่ดูแลเรื่อง PDPA เนี่ยเขาควรจะมีวิธีการรับมือนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเป็นแบบ
อือฮึ ครับ
worst case scenario เนอะก็คือแบบ
อืม
กรณีที่เลวร้ายที่สุดนะครับก็คือข้อมูลของคนไทยเนี่ยหลุดออกไปสู่สาธารณะเนี่ย
ครับ อ่า
เขาควรจะมีวิธีรับมือว่าเราควรจะทำยังไง
เออ
มีวิธีการแก้ไขสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ยังไง
ยังไงหนึ่งสองสามสี่ว่ามาอ่า
ใช่ แล้วก็ประกาศให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้นะครับว่าข้อมูล ของใครหลุดไปบ้าง
อืม
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าหลุดออกไปแล้วเขาจะมีวิธีการเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นยังไง
อ๋อ
ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ หน่วยงานที่ดูแลเรื่อง PDPA ครับ
อืมก็คือณตอนนี้เนี่ย เรารู้แค่ว่า ผู้กระทำผิดจะได้รับอะไรบ้างก็คือถ้าจำไม่ผิดจะเป็นจำคุก1 ปีแล้วก็ปรับ
ไม่เกิน3 ล้าน
ไม่เกิน 3 ล้านบาท
ใช่
แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าถ้าในกรณีที่ข้อมูลหลุดออกมาหรือว่าในเคสอื่นๆนะครับที่มีการรั่วไหลของข้อมูลประมาณนี้ออกมาเนี่ยรัฐจะมีมาตรการอย่างไรบ้างแล้วก็มีมาตรการจะเยียวยากับผู้ที่เสียหายอย่างไรบ้างอันนี้คือเราไม่รู้
ใช่ ใช่ยังไม่มีประกาศ ไม่ว่าจะเป็นในหน้าเว็บของหน่วยงาน
อ๋อ
PDPA เองหรือว่าหน่วยงาน
ครับผมอ่า
DE
เองก็ตาม
ก็ไม่มีประกาศออกมาเลย
อ๋อ
ใช่
งั้นพี่ขออีกสักคำถามครับพี่ พี่บอกว่าไม่มีทางที่จะเป็นข้อมูลที่หลุดมาจากภาคเอกชนทีเนี้ยมีความเป็นไปได้ประมาณไหนบ้างครับพี่ที่จะหลุดมาจากตรงไหนส่วนไหนเอ่ย
โอเคก็ เอาว่ากันตามเนื้อข่าวเลยเนาะ
อ่า
ในข่าวเนี่ยเขาบอกว่า55ล้าน record ถ้าเกิดว่าเป็น55ล้าน
อ่าฮะ
record จริงๆนะครับ
ครับผม
ก็มีความเป็นไปได้ที่ ข้อมูลเนี่ยจะหลุดออกมาทางกระทรวงสาธารณสุข
อืม
โดยผ่านทางแอปหมอพร้อมเพราะว่าตัวเลขมันใกล้เคียงกันมากเลยเพราะว่าหลุดออกมา55ล้าน
อือหือ
record เนาะ
ครับ
ตัวเลขที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือจำนวนผู้ได้รับวัคซีนในประเทศไทยมี57 ล้านคน
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งตัวเลขมันใกล้ๆกันนะครับก็
ครับ
เขาก็เลยคิดกันว่าน่าจะหลุดมาจากทางนี้แน่ๆ
อื
นะครับ
มอืมอืม อันก็
แต่ว่าเราก็ถือว่าเราโชคดีมากๆเลยที่มันไม่เกิดขึ้น
อ๋อโชคดี
<laughs> ใช่
อ๋อโอเค จากเนื้อข่าวนะพี่ก็ถือว่าเป็นเพียงการคาดเดาเนาะเราก็ตอบไม่ได้จริงๆว่าข้อมูลที่เราพูดกันมาเนี่ยบางคำถามอะไม่ว่าจะเป็นหลุดมาจากที่ไหนหรือว่า เขาใช้วิธีการใดในการได้ข้อมูลนี้มาเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะตอบได้จริงๆแต่ว่าสิ่งที่เรารู้แน่ๆเลยครับคือทุกวันนี้ทุกคนยังปลอดภัยอยู่
ใช่แล้ว
และสิ่งที่คนจะต้องรู้คือทุกคนจะต้องตระหนักถึงเรื่องความปลอดภัยของ Cyber Security เนาะหรือว่าพวกอาชญากรรมไซเบอร์ซึ่ง
ใช่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดประสงค์ของ 9near เลยใช่ไหมครับพี่ที่เขาแบบ
ใช่เขาก็อยากให้ทั้งหน่วยงานของรัฐบาลนะแล้วก็หน่วยงานเอกชนเนี่ยได้รู้ว่าการทำข้อมูลหลุดจำนวนมากเนี่ย
ทำเรื่องนี้ขึ้นมา อือหือ
มันส่งผลยังไงกับประชาชน
อืม
อันนั้นคืออันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเหมือนกัน
ได้
ที่พี่คิดว่าเขาเนี่ยต้องการจะชี้ช่องโหว่
<laughs> อืม
นะว่าประเทศไทยยังมีช่องโหว่นี้อยู่นะเราควรจะมีมาตรการในการรับมือนะ
อือหือ อือหือ
ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ยังไม่มี
<laughs> แต่เราพบช่องโหว่แล้วนะ
<laughs> ใช่
โอเคได้ โอเคครับก็ยังไงก็ถือว่าทุกคนก็ต้องระวังตัวมากขึ้นเนาะไม่ว่าการจะให้ข้อมูลกับทางรัฐบาลเองหรือว่าทางเอกชนพวกข้อมูลสำคัญสำคัญพวกนี้ถือว่าจะต้องระมัดระวังมากขึ้น อย่างนี้
ใช่แล้ว
แล้วก็อยากจะเสริมนิดนึงครับเพราะว่าทาง Network Training Center เองก็มีคอร์สอบรมนะครับไม่ว่าจะเป็น Cyber Security PDPA อะไรเงี้ยครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่
ใช่
Network Training Center นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook
Facebook
หรือว่าจะเป็นLine
LINE
ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
หรือว่าถ้าเกิดว่าใครแบบไม่อยากไม่ใช้ Facebook ไม่ใช้ LINE คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ
ได้เลยครับเพราะว่า ยิ่งเราระวังตัวมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นสุดท้ายนี้นะครับเราก็อยากจะฝากย้ำครับพี่ยี่ถึงรางวัลใหญ่หรือว่า challenge ใหญ่ประจำปีนี้ที่จะแจกปลายปี ซึ่งเราก็จะขึ้นกติกาให้ทุกท่านได้ตามนี้เลยครับ ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกับเราเนาะเพราะว่ารางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ
ใช่ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะ
ได้แล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าใน episode ต่อไปครับใน Nice Talk Community Podcast by NTC เนี่ยเราจะมาพูดเนื้อหาใดกันบ้างเนาะแต่บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับผมส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน
ใช่ใช่ ครับ
episode ต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกการพูดคุยทำให้เกิดความคิดใหม่ๆและความรู้ก็มีให้เราพูดคุยกันได้ไม่รู้จบ ติดตาม Nice Talk Community Podcast by NTC ได้ที่ Facebook Page Network Training Center และ YouTube Channel Network Training Center ครับ